เราเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ไม่ได้ทำเพื่อแก้แค้นใหญ่ๆก็จะแก้แค้นให้พี่น้องแบบนี้ไม่ใช่จุดประสงค์ของทีม เอช
ผมมีสติดีครับ มันไม่ใช่ความรู้สึกส่วนตัวของผมด้วย ลองถามคนอื่นดูสิมีใครอยากให้เรเน่ไปบ้าง
ที่ฉันจะพูดก็พูดไปอย่างชัดเจนแล้วไม่มีอะไรต้องพูดอีก เรายังมีงานต้องทำกันอีกเยอะ เลิกประชุม
อืม
นี่อเลอ ทำไมฉุนเฉียวแบบเนี้ย
ไม่ฉุนเฉียวได้ไง เราทุ่มเทเวลาตั้งเยอะเสียแรงตั้งเท่าไหร่เอาชีวิตไปแลกทุกครั้ง สุดท้ายเอาผู้ร้ายข้ามแดนมาอ้างลบล้างผลงานของพวกเรา
เป็นตำรวจก็อย่างนี้แหละ
เป็นตำรวจมีอารมณ์ไม่ได้เหรอ เจอเรื่องไม่ยุติธรรมพูดไม่ได้พี่น้องตายก็พูดไม่ได้ ตำรวจก็เป็นคนไม่ใช่เครื่องจักร ที่เราเข้าร่วมทีมเอสก็เพราะอยากจะทำเพื่อพี่น้องแต่สุดท้ายทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยไม่พูดแล้ว
像未曾認識你，像全部憶記你。